ครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เสาร์ที่ 24 เมษายน 2564 ตรงกับมื้อขึ้น 13 ค่ำเดือน 6 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความดีใจนะครับ กับท่าน สท. ที่ได้รับเลือกตั้งหลายๆ เขตนะครับ การเลือกตั้งก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ก็ดีใจนำสำหรับพี่น้องที่ได้รับเลือกตั้ง บ่ว่าจะเป็นได้รับเลือกเป็นนายก หรือว่าเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ซึ่งทาง กกต. ก็จะมีการรับรองผลหลังจากเลือกตั้งมานะครับ มื้อนี้ก็ 24 ก็คงคาดว่าประมาณอาทิตย์นี้แหละนะครับ 27 28 ประมาณนี้แหละ ทาง กกต. คงสิรับรองนะครับ แต่ส่วนท่านใดที่ทาง กกต. บ่รับรองก็สิมีการเปิดรับสมัครเลือกตั้งใหม่นะครับ หลังจาก กกต. รับรองชุดนี้ไป ครับ ทุกคนก็คงสิรับทราบจากข่าวสารสื่อสารมวลชนต่างๆ แล้วนะครับ แต่หน้าที่หลังจากนี้พี่น้องที่ได้รับเลือกตั้งเป็น สท. เข้ามานะครับ ก็ต้องรับทราบเกี่ยวกับหน้าที่บทบาทตนเองนะครับ ว่าพวกเฮาสิมีหน้าที่หยังแน่นะครับ ที่ผ่านๆ มาก็รู้สึกว่าหน้าที่ของสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยก็ยังทำหน้าที่สับสนกันอยู่ทุกๆ เทศบาลนะ เบิ่งๆ แล้วนะครับ คือสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยพวกเฮาก็ต้องดูแลนะครับ พี่ๆ น้องๆ ในเขตท้องที่ ในเขตท้องถิ่นของเฮาเนี่ยนะครับ ว่าในเทศบาลของเฮาเนี่ยมีจักกี่หมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านเขาพี่น้องเขาเดือดร้อนอีหยัง เฮาก็ต้องเข้าไปดูแลไปสอบถามนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็บ่ว่าสิเป็นทางด้านน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ น้ำทางด้านการเกษตร การคมนาคมในหมู่บ้าน ส่งเสริมให้พี่น้องมีอาชีพในหมู่บ้านในชุมชนนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของสมาชิกสภาเทศบาลเฮาเนี่ยนะครับ ต้องดูแล ต้องหาวิธีช่วยเหลือพี่น้องให้ครอบคลุมทั้งท้องถิ่นของเรานะครับ คือต้องให้ควบคุมทั้งหมดทั้งเทศบาล บ่แม่นว่าสิพัฒนาเฉพาะหมู่บ้านที่เฮาเป็นอยู่นี่นะครับ ซึ่งเขาเจ้าก็แบ่งกันออก ทางเทศบาลส่วนมากก็ได้แบ่งออกเป็นสองเขตนะครับ เขต 1 เขต 2 ประมาณนั้นแหละ เฮาก็ต้องเข้าไปแล้ว เฮาก็ต้องเบิ่งทั้งเขต 1 เขต 2 นะครับ ถึงว่าแม้นบ้านเฮาสิได้รับเลือกตั้งจากเขต 1 ก็ตาม ดังนั้นพี่น้องที่เป็นสมาชิกสภาเทศบาลก็คงสิได้รู้จักหน้าที่ตนเองในจุดนี้ ดังนั้นก็ พยายามนะครับ สอดส่องดูแลพี่น้องทุกๆหมู่บ้าน ทุกๆชุมชนในเขตเทศบาลของเฮา บ่ว่าสิเป็นเทศบาลใดก็แล้วแต่นะครับ เบิ่งเพิ่น เบิ่งพี่ๆน้องๆ เพิ่นเดือดร้อนอิหยัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่ หน้าฝนมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างแหละ ที่สิให้ทางสมาชิกสภาเทศบาลนี่ได้ซอยเบิ่งซอยดูแลนะครับ บ่ว่าสิเป็นการแพร่ระบาดของโรคต่างๆเนี่ย สมาชิกก็ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญผู้ที่สิได้จัดสรรงบประมาณต่างๆเนี่ย ก็ต้องเสนอทางผู้บริหารเทศบาลได้รับทราบ แล้วก็ประชุมตั้งงบประมาณเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นน้ำอุปโภคบริโภคอย่างต่างๆ ประมาณนั้นล่ะนะครับ ส่วนมากนะครับ แต่หลังจากที่พวกเฮาได้นายกเทศมนตรี ได้สมาชิกสภาเทศบาลใหม่นะครับ สิ่งที่ตามพ่วงมานั่นก็คือการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน แต่งตั้งผู้ช่วยหลายต่อหลายหมู่บ้านนะครับ เนื่องจากว่าพี่ๆผู้ใหญ่บ้าน พี่กำนันหลายคนนะครับ ได้ลาออกจากการเป็นผู้นำท้องที่นะครับ ไปลงสมัครเป็นนายก ไปลงสมัครเป็นผู้บริหาร หรือสมาชิกสภาเนี่ยนะครับ จำเป็นต้องลาออกจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย แพทย์ สารวัตร หรือกำนันเนี่ยนะครับ เป็นเหตุให้ต้องมีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านใหม่หลายต่อหลายหมู่บ้าน หลายต่อหลายชุมชนนะครับ ก็ถือว่าเป็นได้ผู้ที่ผู้นำหมู่บ้านนะครับ เข้ามาใหม่ก็หลายต่อหลายหมู่บ้านนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้ใหญ่บ้านหลายๆหมู่บ้าน ท่านผู้ช่วย แพทย์ สารวัตรนะครับ ที่ได้รับตำแหน่งใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ส่วนมากผู้ที่หมู่บ้านที่ได้เลือกใหม่นี่ก็สิเป็นที่ผู้ใหญ่สิเกษียณอยู่แล้วนะครับ ยังอายุน้อยๆปี ว่าสิยังปีหนึ่งสองปีประมาณนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้ลาออก แล้วก็ลงไปสมัครผู้นำท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ บ่ว่าสิเป็นนายกตามที่บอกมานะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าท่านมีจิตที่เป็นอาสามาตลอดอยู่แล้วล่ะนะครับ ถามว่าการที่ลาออกจากผู้ใหญ่ไปลงเป็นสมาชิกนี่ มันเป็นผลดีหรือไม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นดีนะครับ ถ้าได้รับเลือกเนาะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องเป็นเข้าไปเป็นอาสาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องอยู่แล้วนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจนะครับ คลิปต่อไปก็เดี๋ยวสิมีการคอยพัฒนาคลิปไปเรื่อยนะครับ คลิปนี้แรกๆอยู่ก็ขอขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ